สวัสดีค่ะ The Idol TV จะพาท่านผู้ชมไปพบกับคุณจิรัชชา อุดมชัยสกุล ผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด 5468 เทรดดิ้ง ค่ะ ซึ่งเธอได้รับแรงบันดาลใจจากเจ้าของร้านขายยา และทำให้วันนี้เธอก้าวเข้ามาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะ
ยสนใจว่าทำไมเขาถึง
ค่ะ
มาสนใจใช้สมุนไพรเพราะว่าเวลาพี่เรียนหนังสือเนี่ยนะพี่จะ
ค่ะ
มีความไม่เชื่อถือสมุนไพรทั้งสิ้นเพราะว่ามันไม่มีclinical
ค่ะ
study
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพี่สงสัยว่าทำไมคนมาเรียกหามันต้องมีอะไรดี
อืม
ถัดจากนั้นพี่ก็เลยศึกษาค้นคว้าแล้วก็ค่อยๆลองอันนั้นคือสิ่งอันดับแรกเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้พี่ชอบ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนมุมมองว่าสมุนไพรมันไม่มี clinical study ไม่น่าเชื่อถือเหมือนยาแผนปัจจุบัน
อา ค่ะ
นั่นคือแรงบันดาลใจอันดับแรกนะคะแล้วถัดจากนั้นพี่ก็จะค่อยๆอยู่กับสมุนไพรมาตลอดเลย
อืมค่ะแล้วพี่มีใครที่เป็นต้นแบบไหมคะเวลาก่อนเราจะมาทำธุรกิจสมุนไพรเนี่ยค่ะเรามีใครเป็นต้นแบบไหมคะ
จริงๆแล้วต้นแบบของพี่คือ คนที่จ้างมาขายยาแผนปัจจุบัน
ค่ะ
เขาไม่ได้เรียนสูงอะไร
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะอธิบายเพราะพี่จะถามเขาว่าเนี่ยไอ้ขมิ้นชันมันแก้อะไรอ่ะ
อา
เขาก็จะอธิบายแต่ว่าลักษณะของเขาอะอธิบายแบบไม่ใช่คนเรียนหนังสืออะคำพูดอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
นี่คือต้นแบบของพี่เพราะฉะนั้นพอพี่สนใจอะไร
อืม
เนี่ยพี่ก็จะถาม เด็กในร้านของพี่เพราะว่าเขาอะ
ค่ะ
มีความเชี่ยวชาญทางภาคปฏิบัติสมุนไพรมากนี่คือต้นแบบของพี่เลย
ค่ะก็คือเพราะฉะนั้นพอเราได้ต้นแบบตรงนั้นแล้วเราก็มาเริ่มลุยธุรกิจนี้เลยเหรอคะ
จริงๆแล้วเนี่ย ในจุดแรกคือพี่ยังไม่ได้เป็นผู้จัดจำหน่ายหรือว่าไม่ได้เป็นผู้ผลิตเพียงแต่พี่ซื้อ
ค่ะ
สำเร็จรูปมาขายในร้านขายยาถัดจากนั้นมีคนเนี่ยเขาเอาเป็นโรงงานนะคะเอากาแฟ
ค่ะ ค่ะ
ผสมหมามุ้ยอ่ะ
อา
มาขายสูตรให้พี่แล้วพี่ก็เลยสนใจแล้วก็ค่อยๆพัฒนามาจนกระทั่งเป็นกาแฟสำเร็จรูปของกลุ่มที่เราไม่มีครีมเทียม
ค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ ตรา 5468 ยังได้รับเครื่องหมายรับรองจากองค์การอาหารและยา หรืออย.ว่ามีส่วนผสมสำคัญของสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
คือผลิตภัณฑ์ของเราก็เติบโตมาจากกลุ่มของกาแฟนะคะ
ค่ะ
โดยกาแฟของ 5468 เนี่ยมันจะมีจุดเด่นคือมันเป็นกาแฟที่ไม่มีครีมเทียมจากไขมันพืช
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่พี่ไปเจอผู้บริโภคโดยตรงอ่ะนะคะเขาก็จะบอก ว่าทำไมพี่ไม่ทำกาแฟที่ไม่มีครีมเทียมล่ะ แล้วพี่ก็เลยเริ่มศึกษา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกาแฟของ 5468 เนี่ยทุกสูตรเนี่ยนะคะจะไม่มีครีมเทียม ดังนั้นเวลาที่คนกินแบบ
อืม
3 in 1 ไปเรื่อยๆทุกๆวันเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงอะค่ะแล้วก็ไม่เกิดไขมันทรานจากกระบวนการผลิตครีมเทียมไขมันพืช
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วข้อที่2ก็คือว่ากาแฟทุกสูตรของเราเนี่ยจะไม่มีน้ำตาลทรายค่ะ ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานหรือคนที่จำกัดพลังงานเนี่ยเขาจะกินได้อย่างสบายใจ
ค่ะ
เราจะใช้ตัวของซูคราโรสนะคะ แล้วก็ตัวของหญ้าหวานนะคะในการแต่งรสหวานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจุดอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราจะเสริมคุณค่าการดื่มกาแฟด้วยสมุนไพรแต่ละสูตรเพราะว่า
อืม
พี่เป็นคนชอบสมุนไพรนี้ แล้วก็กาแฟของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะมี5สูตร ก็จะมี3คุณประโยชน์ทุกอันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่มันจะไม่มีครีมเทียมอันนี้ประเด็นแรก
ค่ะ
2คือไม่มีน้ำตาลทรายประเด็นที่ 2แล้วก็ประเด็นที่3คือเราเสริมด้วยสมุนไพรแต่ละสูตรนะคะอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
ผสมเห็ดหลินจือนะคะผสมกระชายดำ
ค่ะ
ผสมแปะก๊วยนะคะแล้วก็เป็นกาแฟดำถั่งเช่านะคะ
อ๋อ
ซึ่งตรงส่วนนี้ทำให้ผู้บริโภคเขาจะกินอย่างสบายใจค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถัดไปเนี่ยนะคะมันก็จะมีกลุ่มคนที่เขาไม่กินกาแฟ
อืม
โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเราก็จะมีออกเครื่องดื่มผงบีทรูทค่ะแล้วก็เครื่องดื่มผักเคลเราออกตลาดมาได้ประมาณ6เดือนนะคะโดย
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นตัวที่มีจุดขายคือ สำหรับคนที่ไม่กินผักเลยกินผักยากแล้วก็ไม่มีเวลากินผักนะคะแล้วคนที่กินผักนะคะก็
ค่ะ อืม
จะหรือว่ากินน้อยเกินไปในแต่ละวันนะคะเราก็เอามาทำเป็นเครื่องดื่มเลยอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะตอบโจทย์ตลาดมากเพราะว่ามันทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผักมีประโยชน์แต่ทุกคนไม่มีเวลาด้วยประการทั้งปวง
ค่ะ ค่ะ
แต่การทำเป็นเครื่องดื่มเนี่ยมันกินง่ายเราแค่1ซองแล้วก็เทน้ำไปอะค่ะแล้วมันจะตอบโจทย์เพราะว่าตอนนี้สินค้าของเครื่องดื่มผงบีทรูทกับเครื่องดื่มผงผักเคลเนี่ยมันกระแสมันมาแรงทำให้ณตอนนี้ทุกร้านของร้าน
อืม ค่ะ
SME หรือร้านพวกของเทรดทั้งหลายอะค่ะจะมีสินค้าตัวนี้นะคะเขาก็จะซื้อไปขายให้ผู้บริโภคนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดนี่ก็คือเป็นพระเอกกับนางเอกของเราเลย
ใช่ค่ะใช่จริงๆแล้ว5468จะมีผลิตภัณฑ์หลายตัวโดยเฉพาะกลุ่มของถั่วดาวอินคา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่า Market Size หรือตลาดของกาแฟกับเครื่องดื่มผักเนี่ยมันกว้างแล้วมันเวลาเราขายทุกคนกินกาแฟไง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เป็นพระเอกยอดขายมันก็เติบโตเลี้ยงบริษัทแล้วก็เครื่องดื่มผงบีทรูทเนี่ยมันก็เป็นตอบโจทย์ของคนเนื่องจากว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผักมีประโยชน์แต่ทุกคนไม่มีเวลา
ค่ะ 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 ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นพระเอกและนางเอกใน5468นะคะ
The Idol TV ขอขอบคุณหจก5468 เทรดดิ้ง ผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ โทรสอบถามได้ที่ 092 336 3604 ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ